แดดแรงมาก นี้ ข้าวโพดชั้นบนนะคะ ชั้นบน เป็นของแคท ชั้นล่างเป็นของคุณน้องนะคะ ฝนตก ลื่น อ้อยอ้อย ไหนค่ะ ใส่เสร็จแล้ว ถอดรองเท้าไว้ตรงไหนนี่ เจอแล้ว ถึงก็ต้องถอดรองเท้านะคะ อืม มันเรา ตามคันนะคะ
เตี้ยๆที่ไหนเนี่ยตรง มันไม่ออกดอกสุดนี่
มันมันต้นไหนสมบูรณ์ต้นไหนสูงก็ ออกดอกก่อน คันเราก็จะมีมัน ข้างล่างข้าวโพด
เนี่ยแถวไหนว่าไม่ได้ใส่เมื่อกี้
เราเดินไปดู ดูข้าวโพดดีกว่า ดูข้าวโพดกันนะคะ หมาร้อนแล้ว หมาถังร้อนแล้ว ตีหนึ่งเลอะเลยค่ะ เป็นโซนข้าวโพดนะคะ ค่ะแล้วนอนอยู่ที่เดิมเขานะคะ น่าจะเย็นดีนะคะเนี่ย แหมตีนเปื้อนหมดเลยอะถังเงิน ไอพี่ถังคะ เป็นไงลูก สะใจไหม มาเที่ยวสะใจไหมครับ สมค่ากับที่อยากมาไหมครับ พอรถจะออกอะรีบ รีบจะปีนตะป่ายขึ้นข้างหน้าเลย เป็นไงลูก สะใจไหม มาแล้วสะใจดีไหมหอบแฮกๆเลย หอบแฮกๆเลย แย่เลย แย่เลย แย่เลยสิ แย่เลยค่ะ